โอเคทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rung Bikerride นะครับ โอ้โห รถฝุ่นอย่างเยอะ <laughs> วันนี้ก็จะถือโอกาสเอารถไปเข้าศูนย์หน่อยนะทุกคน เช็คระยะ หกพัน กิโลแล้ว ที่จริงเลขกิโลก็ยังไม่ถึง หกพัน หรอกทุกคน เลขกิโลผมอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะ ประมาณนี้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็เดือนหน้าก็จะมีทริปเนาะ กลับบ้านก็เลยถือโอกาส เอารถไปเช็คระยะก่อน ค่อยออกเดินทางนะทุกคน ถ้าไม่เช็คระยะก็กลับมามันต้องเกินแน่นอน เกินรอบ หกพัน โลนะ รอบนี้ก็เลยจะถือโอกาสไปเช็คก่อนเลย เช็คก่อนได้เปรียบทุกคน ไม่เสียหาย <laughs> ไปทุกคนออกเดินทางกันดีกว่า นัดศูนย์ไว้เก้าโมง ตอนนี้แปดโมงยี่สิบละ Let's go let's go เจอคนที่ วันนี้วันที่หนึ่งนะทุกคน หนึ่งพฤศจิกา ซื้อลอตเตอรี่ไว้หรือยังทุกคน <laughs> วันนี้เป็นวันแห่งความหวังของชาวไทย ไปทุกคน let's go แล้วอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ เช็ครอบ หกพัน กิโลเนาะ ผมว่าน่าจะมี สองพัน บวกนะทุกคน ด้วยเหตุนี้แหละ ผมถึงไม่อยากจะขี่สักเท่าไหร่ ค่า service แต่ละรอบ <laughs> ค่าน้ำมงน้ำมันอีกเนาะ ไปทุกคนเดินทาง โอ้โห รถอย่างติดข้างหน้า โอ้โห รถติดมากทุกคน นัดศูนย์ไว้เก้าโมง ผมว่าน่าจะเลทหรือเปล่า <laughs> ศูนย์พระรามห้าเนาะ ตอนนี้ผมเดินทางจาก สะพานควาย ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะทุกคน แต่ถ้ารถติดอย่างนี้ก็น่าจะ ใช้เวลาพอสมควร โอ้ แม่สาวน้อย ไปโลดไปโลด โอ้โหไฟแดง ผมคิดผิดไหมเนี่ยณศูนย์ช่วงเช้าเนี่ย รถเยอะ <laughs> ไอเราก็เป็นคนนัดเองซะด้วยขอช่วงเช้า เพื่อจะได้มีเวลาตอนกลางวันนะ ไว้นอนเวน <laughs> ไฟแดงทุกคน โอ้โห เอาเขียวแล้วเขียวแล้ว รอบที่แล้วผมเข้าเช็คศูนย์ late นะทุกคนรอบนี้เข้าก่อน ห้าร้อยโลเลยแหละ รอบที่แล้ว late ไปห้าร้อยรอบนี้ก่อนห้าร้อย แน่นอนจริง ผมก็ไม่อยากให้มัน late หรอกทุกคน <laughs> รอบที่แล้วพันโลเนาะ พันโลเช็คระยะแต่ผมเอากลับบ้านไงกลับบ้านก็หกร้อยเจ็ดร้อยโลแล้วไปกลับก็พันสี่พันห้าแล้วทุกคน มันเลย late รอบนี้ผมก็เลย ก่อนจะถึงหกพันเนาะ มันอยู่ที่ห้าพันห้าเนาะ จัดก่อนเลยถ้าไม่จัดก่อนไปกลับมาเดี๋ยวก็ late อีก <laughs> อาร์ สิบห้า คันนี้ทำไมมันแรงจังทุกคน <laughs> ทำเวลาหน่อยเนาะ แปดโมงครึ่งแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ แยกอะไรเอ่ย แยกพระราม หกนะทุกคน แถวถนนบดิพัทธ์เนาะ โอ้แม่สาวน้อย ทันไฟเขียวไหมเนาะ ยาวไปลูกพี่ยาวไป ทันสิครับต้องทันสิครับ โอ้โหรถเยอะจริง ฮ่าฮ่า ไปลูกพี่ไปไป ร้อนขาแล้วทุกคน เราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะ <laughs> จอดอย่างนี้จะผิดไหมครับ เลยเส้นออกมาอย่างนี้ เออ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  สุดโพดรถเมล์ไทยแลนด์ โอ้ลูกพี่ อย่ามาบังผมผมจะไปถ่ายผู้สาว <laughs> โอ้แม่สาวน้อย ให้เจ้าลอยอองลอง เฮียงกันลองส่อง กับเขาอยู่เทิงสวรรค์ เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื้อเอาคักคักเด้อใจ <laughs> แม่สาวน้อยอย่างเฟี้ยวทุกคน ใส่รองเท้าไนกี้ถุงเท้าไม่ใส่ ตอนนี้แปดโมงสี่สิบห้านาทีแล้ว <laughs> นัดเก้าโมง อีกสิบห้านาทีจะถึงไหมเนาะ รถเพิ่งวิ่งได้ทุกคน รถติดชิบหาย ไอเราก็มุดไม่เก่งซะด้วยสิ โอเคทุกคนเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เนาะ เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์นะทุกคน ราชพฤกษ์เซอร์กิตทุกคน โอ้บรรยากาศดีอะตอนเช้า ไป let's go ทำเวลาหน่อย เจอพี่แก๊ปซิ่ง แก๊ปซิ่งมาแล้ว ไม่ได้ขี่นานขี่มันๆนะทุกคน <laughs> รู้สึกว่าบิดสนุกอ่ะ เคยขี่แต่รถเล็กเนาะ มาขี่รถใหญ่โอ้โหตึงมือดีชิบหายทุกคน แต่เรามุดไม่ค่อยเก่งนะทุกคน นี่เจออย่างนี้ผมก็ไม่กล้าไปแล้ว <laughs> มุดไม่ค่อยเก่งแต่แอคจังเลย ตรงนี้คือวงเวียนพระรามห้านะทุกคน เราขึ้นวงเวียนเสร็จเราก็ต้องชิดซ้ายไว้ เพื่อจะออกซ้ายเข้าศูนย์ ไม่งั้นเลยครับทุกคน <laughs> ผมเคยเลยมารอบหนึ่งแล้ว นี่ต้องออกซ้ายตรงนี้ ถึงแล้วทุกคน ศูนย์ Yamaha Rider ขับพระรามห้าเนาะ หน้าร้านหน้าศูนย์จะมีหมูปิ้งนมสด <laughs> ฮอตแล้วฮอตแล้ว ถึงแล้วทุกคน โอ้โห รถจากเท่ จระเข้ฟาดหาง วนตรงนี้สักรอบไหม ถึงแล้วถึงแล้วโย่โอเคทุกคน เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ น่าจะมาคนแรกแล้วมั้งลูกค้าเนี่ย สวัสดีครับ โอ้เพิ่งเปิดแล้วพี่ <laughs> นัดไว้เก้าโมงมาเช็คระยะครับ ชื่อรุ่งโรจน์ครับผม ครับ ระหว่างที่รอ เช็คระยะนะทุกคนเรามาแอบถ่ายรถดีกว่า อันนี้คือ Yamaha อาร์ หก นะทุกคน โอ้อย่างเท่ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ตัวนี้มัน อาร์ วัน นี่ว่า อาร์ วัน เบอร์สามสิบสี่อ่ะ ฮันนะ ไม่ใช่ดิ เบอร์แปดสิบเอ็ด อันนี้น่าจะเป็นตัวแข่งนะทุกคน ได้ถ้วยมาด้วย สุดยอดเลยอ่ะ อย่างเท่อะทุกคน ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็น อาร์ ซิก เบอร์ยี่สิบ หรือเปล่า <laughs> อาร์ วัน อยู่แล้วมั้งเนี่ยดูจากแข้งเครื่อง อย่างสวยอย่างสวย สวยจัดเลย อาร์ วัน ทุกคน อาร์ วัน สไลด์มาเรียบร้อย อย่างว่ารถสนามนะทุกคน การ์ดเครื่องนี่สำคัญมาก นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น รถพร้อมขายนะทุกคน R เซเว่น สีดำ อาร์ วัน สีน้ำเงินเอ้ย อาร์ เจ็ด สีน้ำเงิน นี่ไง อาร์ วัน สีน้ำเงินตัวนี้ เห็นโฆษณาอยู่เรื่อยๆ คันสุดท้ายของศูนย์แล้วมั้ง อย่างสวย คันนี้ผมเคยคล่อมเลยทุกคน ขึ้นคล่อมโอ้อย่างเท่เลย สวยๆทุกคน ราคา แปดเก้าเก้า นะทุกคน ส่วนคันนี้จะเป็น อาร์ วัน เอ็ม อาร์ วัน เอ็ม ไม่ต้องสืบนะทุกคน หล่อมาก หล่อมากบอกตรง ส่วนราคาก็ล้านสองนิดๆ โอเคก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนตัวนี้นะทุกคน ส่วนตัวนี้เป็น เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย อย่างเฟี้ยว เฟี้ยวจัดเลย มาดูราคาครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โอ้โห สีดำก็มีนะทุกคน โอเค เรื่องราวโดยประมาณ เดี๋ยวเรารอช่าง service รถกันเนาะ แล้วมาอัปเดตกันว่า ค่าใช้จ่ายจะประมาณเท่าไหร่นะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เช็คระยะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดนไป สองพัน สองพันสี่สิบ กว่าบาทนะ ราวๆนี้เนาะทุกคน <laughs> หกพัน โล รอบหน้าเจอกัน หมื่นสอง ว่างั้น <laughs> ไป กลับแล้วกลับแล้ว เนี่ย พี่โอมสุดหล่อ วาย อาร์ ซี ไฟ <laughs> ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ครับ <laughs> เอาอีกสักขั้นที่ล่ะ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แม่น้ำมันเครื่องใหม่นี่มันรื่นจริงๆ ไปทุกคน let's go เดินทางกลับกันครับผม เดี๋ยวเดือนหน้ามีทริปกลับบ้านนะทุกคน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน้าหนาว ข้าวรวงทองนะฮะทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ดูยาวๆเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูกันจบหรือเปล่าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ตัวเบาไปนะทุกคน โดนไป สองพัน กว่าบาท รอบหน้า หมื่นสองพัน น่าจะ สามสี่พัน นะทุกคน มันจะมีเปลี่ยนไอ้นี่ด้วย เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนหัวเทียนนะทุกคน เท่าที่เช็ค กับเซลล์มานะ กับช่างมาเนาะทุกคน รอบหน้าต้องเตรียมเงินเยอะเลยอะ โอ้โห นี่แหละทุกคนขี่บิ๊กไบค์ ค่า service มันแพงทุกคน แล้วมันต้องเข้าศูนย์ตลอด ในระยะประกันเนาะ แต่ถ้าหมดประกันแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคน ทำข้างนอกก็ได้นะ เอาที่เราสบายใจ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที เรื่องราวโดยประมาณนะทุกคน สำหรับการ เอารถมา service หกพัน โล ก็ไว้เจอกันรอบหน้าเนาะ หมื่นสองพัน โล เก็บตังค์ทุกคน ขี่บิ๊กไบค์ต้องเก็บตังค์ไว้เยอะๆ ไว้โซเวิง service ไว้ค่าน้ำมันนะ รอบหน้าโดนไปหลายพันแน่นอน มีกรองอากาศ มีหัวเทียน มีน้ำมันเครื่อง มีไส้กรองอากาศ เอ้ยไม่ใช่ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง เช็คดูแล้วถ้าน้ำมันเครื่องเกรดต่ำๆหน่อยก็ตก สามพันหกร้อย แต่ถ้าใช้น้ำมันเครื่องแพงก็น่าจะ สี่พัน อัพ ไปทุกคน เรื่องราวโดยประมาณ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ นะเพี้ยนๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้ต้องจบไว้เพียงแค่นี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ